อย่าเพิ่งดีใจคลังลั่นตรวจซ้ำได้เงิน เราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทคืนใน เก้าสิบ วันนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ เผยหลังจากจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้วนะครับ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แล้วเนี่ยจะเตรียมตรวจสอบซ้ำอีกรอบนะครับ ใครไม่ได้รับผลกระทบโควิดจริงเตรียมเรียกเงินคืนนะครับนายลวรนะครับ แสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยว่านะครับ เชื่อว่าประชาชนจำนวนหนึ่งยังสับสนเกี่ยวกับเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยานะครับ เราไม่ทิ้งกัน โดยเกณฑ์หลักก็คือต้องได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งหากว่างงานแต่จ่ายประกันสังคม ประกันสังคมจะเป็นคนดูแลนะครับ ส่วนเกษตรกรก็มีมาตรการออกมาเพิ่มเติมนะครับ เป็นต้นหรืออย่างกลุ่มพ่อค้าออนไลน์ พบว่ามาลงทะเบียน สองจุดหนึ่ง ล้านคน ไม่ผ่านเกณฑ์เลยแม้แต่รายเดียวนะครับ เนื่องจากรัฐไม่ได้สั่งปิดกิจการ การค้าขายไม่ดีจากผลกระทบเศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับปัญหาของโควิดนะครับ ทั้งนี้นะครับ กลุ่มที่ได้รับเงินไปแล้วนะครับ กระทรวงการคลังจะมีระบบตรวจทานซ้ำว่าอยู่ในเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยจะต้องคืนเงินภายใน เก้าสิบ วันนะครับ ตามข้อตกลงในการลงทะเบียนนะครับ และจะมีขั้นตอนตามกฎหมายในการดำเนินงานนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การโอนเงินในกลุ่มที่ไม่มีปัญหานะครับ จะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนแล้วก็ทยอยโอนเข้าเงินตามรอบปกตินะครับ ในรายที่มีปัญหาเลขบัญชีไม่ตรงกับหน้าเว็บไซต์นะครับ ให้แก้ไขเลขบัญชีนะครับ เพื่อให้โอนเงินเข้าให้ได้นะครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์แน่นอนจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งและไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะผิดหลักเกณฑ์มาตรฐานนะครับ สำหรับใครที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย แล้วได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้ใช้เงินอย่างคุ้มค่านะ กับเงินที่รัฐบาลช่วยอุดหนุนนะครับ ในช่วงของโควิดนะครับ สำหรับใครที่กดติดตามก็อย่าลืมฟังข่าวอื่นๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ